สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง มีไพ่เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ตั้งสมาธิและเลือกมาหนึ่งกองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรื่องการงานค่ะ Six of Swords บ่งบอกว่าการงานของคุณนะคะ อุปสรรคปัญหามันยังมีค่ะ แต่วันนี้อาจจะมีโอกาสในการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาแต่ผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ Page of Pentacles ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าวันนี้ค่ะ คุณเองอาจจะมีโชคจากเด็กนะคะ หรือนะคะ มีความคิดไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์ในการที่เราอะค่ะ จะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ การเงินมีการเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะในส่วนของความรักค่ะ Magician ขึ้นมาค่ะ คนโสดมีโอกาสเจอกับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีความรู้นะคะ ในส่วนของคนมีคู่เนี่ย Magician บ่งบอกว่าวันนี้การสื่อสารของคุณจะไปในทางที่ดีค่ะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นได้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรื่องการงานค่ะ ตัวของ Ten of Cups ขึ้นมานะคะ งานด้านธุรกิจครอบครัว Family Business ต่างๆนะคะ หรือว่ามีความสุขในการทำงานร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการงานได้ค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Five of Cups ขึ้นมาค่ะ เงินในวันนี้นะคะ อาจจะมีความดราม่าเสียใจค่ะ ในมุมนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะว่าเงินได้ไม่เท่าที่เราต้องการนะคะ อาจจะมีความเสียใจในเรื่องของการเงินอยู่ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเข้ามาทำให้เรารู้สึกหดหู่ใจได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เพราะสุดท้ายค่ะ ความรักขึ้นมานะคะ Three of Cups ขึ้นมาค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ มีโอกาสในการเฉลิมฉลองค่ะ ความรักเนี่ย คนโสดมีโอกาสเจอกับคนธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะพัฒนาจากคนที่รู้จักนะคะ คนที่เป็นเพื่อนกลายเป็นคนที่รู้ใจได้ค่ะ ในส่วนของคนมีคู่วันนี้มีโอกาสเฉลิมฉลองนะคะ การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ากำลังใจดีมากเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ ในเรื่องของความคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ การงานของคุณค่ะ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ การงานวันนี้จะสร้างเงินให้กับคุณได้อย่างดีนะคะ มีเงินก้อนเข้ามาได้ค่ะ หรือบางคนนะคะ อาจจะคิดถึงการวางรากฐานธุรกิจ มีเจ้านาย support สนับสนุนดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เรื่องของการเงินนะคะ Ace of Cups ขึ้นมา มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นให้กับคุณได้นะคะ มีโอกาสได้รับโอกาสข่าวดีได้ค่ะ มีโชคได้นะคะ ในเรื่องของเอ่อความรักค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สาม The Sun ขึ้นมาค่ะ คนโสดมีโอกาสเจอกับคนราศีสิงห์ หรือว่าจะเป็นคนที่โดดเด่นหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ค่ะ เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ตัวคุณวันนี้เนาะ ในอีกมุมนึงค่ะ คนที่มีความรักค่ะ วันนี้ The Sun ขึ้นมา ถ้าเคยมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย วันนี้จะเป็นการผ่อนคลายนะคะ มีโอกาสที่ จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้ค่ะ ความรักไปในทิศทางที่ดี ใครที่รอลูกรอบุตรอยู่นะคะ The Sun ขึ้นมามีโอกาสได้ลูกชายด้วยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็กดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะคะใน TikTok นะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ